ตอนที่ 27 ซองแดง มีช่วงเวลาแห่งความเงียบงันในอากาศ ฟางจ้านหัวเราะอยู่พักหนึ่งและพบว่าปลายสายเงียบอย่างน่าประหลาดและชิงเหอดูเหมือนจะไม่มีทีท่าว่าจะหัวเราะเลย มีเสียงไอ ฟางจ้านปิดริมฝีปากของเขาและไอเบาๆพยายามบรรเทาความเขินอายและถามเบาๆว่ามันไม่ตลกเหรอ ชิงเหอนั่งอยู่ข้างเตียงแขนที่บาดเจ็บของเขาเพิ่งถูกพันผ้าพันแผลไว้และเจียงซานก็ส่งข้อมูลและวัสดุบางอย่างจากเจ้าหน้าที่ทหารให้เขา เพื่อที่ชิงเหอจะได้ทำความคุ้นเคยกับเขาได้เร็วขึ้นและสืบสวนวันนั้นของเจียงต้าโดยเร็วที่สุด นายพลถูกฆ่าตายมีคนทรยศและสายลับอยู่ข้างในหรือไม่ เมื่อพลิกหน้าข้อมูลชิงเหอขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วเปิดริมฝีปากมีขั้วโลกตัวนี้มีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่า ฟางจ้านผงะไปครู่หนึ่งฮะ ดึงผมของตัวเองออกชิงเหอกล่าวตามความคิดเฉื่อยของเขามีเป้าหมายใดที่จะบรรลุผล ไม่สิ แล้วทำไมต้องดึง ฟางจ้านตอบว่าเพราะมันน่าเบื่อ ชิงเหอเงียบไปครู่หนึ่ง ด้วยเหตุผลบางอย่างฟางจ้านรู้สึกละอายใจเล็กน้อยเขาไม่รู้สึกในตอนแรก แต่หลังจากถูกชิงเหอถามสองสามคำเขาก็รู้สึกโง่เล็กน้อยราวกับว่าเขาโง่เหมือนหมีขั้วโลก ฟางจ้านไอเบาๆอีกครั้งและเขากระซิบให้ผมเล่าเรื่องอื่นนะ มันนิดหน่อยเคยโง่มากเขาชอบท่องย่อหน้าเดียวกันเสมอแต่มันก็นานมาแล้ว ฟางจ้านหยุดชั่วคราวอย่างตั้งใจและลดเสียงของเขาลงภายใต้หน้ากากแห่งความลึกลับเดาสิ ชิงเหอไม่มีความหวังใดๆมีอะไรผิดปกติ ฟางจ้านอดไม่ได้ที่จะยิ้มเบาๆด้วยเสียงที่ชัดเจนและน่ารื่นรมมันกลายเป็นไก่ซ้ำซาก โทรศัพท์เงียบไปในตอนท้ายนี้ ชิงเหอฟังเสียงหัวเราะอันไม่มีที่สิ้นสุดของฟางจ้านอย่างเงียบๆผ่านไมโครโฟนเด็กไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รอยยิ้มของเขาต่ำมากแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่า repeater คืออะไรแต่ฟางจ้านก็เก่งมาก เมื่อฟังเสียงหัวเราะใกล้หูของเขาราวกับว่าเขาอาจจะติดเชื้อจากลมหายใจที่น่ารื่นรมอย่างช้าๆชิงเหอก็คลายคิ้วของเขาโดยไม่รู้ตัวและกระซิบเบาๆฟางจ้าน ฟางจ้านหยุดยิ้มอย่างรวดเร็วรู้สึกประหม่าเล็กน้อยฮะ ชิงเหอถามด้วยความสงสัยวันนี้คุณน่าเบื่อหรือเปล่า ฟางจ้านสำลักเด็กที่กระตือรือร้นแต่เดิมคงจะอึดอัดใจนิดหน่อยตัวเขาเองรู้สึกว่ามุกตลกทั้งสองนี้น่าจะตลกทีเดียว หลังจากที่เหนื่อยล้าไปทั้งร่างกายผลที่ได้ก็ไม่ชัดเจนเขายังคงเตรียมพร้อม หลังจากนั้นไม่นานมันก็ไม่ได้ผลเลยจริงๆเขาก้มหน้าผิดหวังเล็กน้อยแล้วพูดเบาๆมันไม่ตลกเหรอ ชิงเหอไม่โต้ตอบเลยมันเป็นเรื่องตลกคุณไม่เล่าเรื่องต่อเหรอ ฟางจ้านเกือบจะทำลายการป้องกัน เขาโกรธเล็กน้อยและไม่พูดอะไรเลยแต่เขายังคงฮัมเพลงเบาๆเพื่อแสดงความไม่พอใจ ชิงเหอเปิดดูข้อมูลในมือแล้วถามว่าทำไมจู่ๆคุณถึงคิดจะเล่าเรื่องตลกล่ะ ตอนนี้ฟางจ้านยังคงอยู่ในอารมณ์เล็กน้อยจากนั้นเขาก็ตอบด้วยเสียงแผ่วเบาการเล่าเรื่องตลกเพื่อคลายเครียดไม่ดีหรือ ชิงเหอฮะ เพราะว่าฟางจ้านพูดและหยุดไปครู่หนึ่งในคืนอันเงียบสงบลมหายใจของคนทั้งสองก็ขยายมากขึ้น และความสงบในขณะนี้ก็ดูอ่อนโยนเล็กน้อยเขาพูดเบาๆดูเคอะเขินเล็กน้อยแต่จริงใจความในใจ เพราะผมคิดว่าคุณไม่เคยมีความสุขมากและอยู่ภายใต้ความกดดันมากนักแม้ว่าผมจะไม่ทราบเหตุผล แต่ผมก็ยังอยากทำให้คุณมีความสุขบ้าง ชิงเหอหยุดสีหน้าเปลี่ยน ฟางจ้านยิ้มอย่างคลุมเครือเหมือนกับไม่เห็นคุณค่าในตัวเองแต่มันก็น่าวิตกเล็กน้อยแต่ดูเหมือนผมจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ไม่เป็นไรเขาปลอบใจตัวเองอย่างรวดเร็วและให้กำลังใจทันทีเมื่อผมดูภาพตลกเพิ่มเติมอีก 2-3 ภาพในวันพรุ่งนี้ผมจะได้รับผลประโยชน์ที่มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน หลังจากที่ฟางจ้านพูดจบแล้วเขาก็ตั้งใจฟังคำตอบของชิงเหอในความเห็นของเขา ชิงเหอควรแสดงครั้งที่สองให้ตัวเองด้วยบางทีเขาอาจจะปลอบใจเขาและพยายามต่อไป อย่างไรก็ตาม ชิงเหอพูดอย่างเงียบๆดูสิว่าพวกนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ฟางจ้านผงะไปครู่หนึ่งเฮ้ อย่าทำสิ่งที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นในคืนอันเงียบสงบเด็กหนุ่มก็พูดเสียงต่ำเล็กน้อยอย่างเคร่งขรึมคุณทำได้ดีมาก คำพูดของชิงเหอทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความมั่นคงอย่างอธิบายไม่ได้เสมอดวงตาของฟางจ้านขยายใหญ่ขึ้นโดยไม่รู้ตัวและหัวใจที่หงุดหงิดของเขาก็ค่อยๆผ่อนคลายลงเมื่อเขาต้องการหันศีรษะที่ไม่ฉลาดไปคิดคำศัพท์ คิดตอนที่เขากำลังคิดว่าจะพูดอะไรเขาก็ได้ยินริมฝีปากของชิงเหออย่างเมามัน ฟางจ้านได้ยินเสียงยิ้มเล็กน้อยจากไมโครโฟนและชิงเหอก็พูดว่าขอบคุณสำหรับเรื่องราวของคุณฉันมีความสุขมาก ในขณะนั้น หัวใจที่ผ่อนคลายและสงบดูเหมือนจะกระโดดเร็วขึ้นมากในทันใด สมองของฟางจ้านว่างเปล่าอย่างอธิบายไม่ได้และเขาคิดอะไรไม่ออก วันถัดไป เซินเหมินและฟางเซินมีวันหยุดที่หายากในช่วงวันชาติและพวกเขาก็กลับไปที่หมู่บ้านบนภูเขาเล็กๆเพื่อเฉลิมฉลองวันหยุดนี้ด้วย เมื่อฟางจ้านได้รับโทรศัพท์จากพ่อของเขาทั้งคู่ก็กำลังจะไปถึงทางเข้าหมู่บ้าน เขากำลังจะทักทายเดินออกไปข้างนอกและเรียกพี่ชายว่าพี่ชายพ่อแม่อยู่นี่เราไปรับกันเถอะ จางเจียกำลังยุ่งอยู่กับการเล่นเกมและไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองเมื่อได้ยินนายจะไปคนเดียวเถอะฉันจะไม่ไป ไม่เพียงแต่ไม่ชอบฟางจ้านและไม่ชอบเข้ากับน้องชายมากเกินไปจางเจียก็สามารถหลีกเลี่ยงแพมของเขาได้เช่นกันเขาเกลียดครอบครัวของเขาและถึงกับเขียนสิ่งนี้บนใบหน้าของเขาตรงๆฟางจ้านเม้มริมฝีปากของเขาวิ่งเหยาะๆและนั่งลงข้างเขาพี่จะไปกับผมไหม จางเจียใจร้อนนายหูหนวกหรือ เปล่าฉันจะไม่พูดอะไรอีกไปให้พ้น ขนตาของฟางจ้านสั่นและกระซิบแต่พ่อบอกว่าผู้ช่วยส่งเขาไปที่ทางเข้าหมู่บ้านพวกเขาซื้อของมากมายที่ผ่านมาผมแบกอะไรมากไม่ได้มันคงจะหนักมาก การกระทำของจางเจียในการเล่นเกมหยุดชั่วคราว ฟางจ้านเห็นว่าเขาคลายอารมณ์แล้วจึงยิ้มอย่างรวดเร็วไปกันเถอะไปกันเถอะพี่ จางเจียรู้สึกหงุดหงิดเมื่อเห็นว่าน้องชายของเขาภูมิใจเล็กน้อยฉันจะไม่ไปโทษใครไม่ได้ไม่ได้ขอให้เขาซื้อมากขนาดนี้ เอาล่ะ ฟางจ้านหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าพี่ครับงั้นผมจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นช่วยผมและพาผมไปที่นั่น จางเจียเงยหน้าขึ้นมองและไฟก็อธิบายไม่ถูกมากขึ้นหยุด ฟางจ้านหยุดชั่วคราวและหันกลับมาด้วยความสงสัย นายไปหาพวกเขาทำไมพวกเขาเป็นหนี้นายเหรอจางเจียวางโทรศัพท์แล้วยืนขึ้นทำไมมีเรื่องมากมายตลอดทั้งวันมันยุ่งจริงไปกันเถอะ ฟางจ้านเม้มริมฝีปากของเขาแล้วยิ้มและพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ตกลงครับ เป็นเรื่องยากที่คนสองคนจะออกไปข้างนอกด้วยกันและผู้คนที่ผ่านไปมาในหมู่บ้านก็จะมองเขามากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อพวกเขาเดินไปถึงทางเข้าหมู่บ้านก็เห็นพ่อแม่ของพวกเขาอยู่ไกลๆฟางจ้านโบกมือสวัสดีทั้งสองยิ้มเมื่อเห็นเด็กและเดินอย่างรวดเร็วราวกับว่าเธอไม่เห็นลูกชายคนโตข้างๆเขา เธอเดินเข้ามาหาจากนั้นพวกเขาก็เริ่มช่วยพ่อและแม่ เรื่องเสื้อผ้าทำไมลูกแต่งตัวใส่เสื้อผ้าน้อยจังวันนี้อุณหภูมิลดลงไม่ใช่หรือ ฟางจ้านก้มศีรษะลงแล้วพูดว่าไม่เป็นไรครับแม่ผมไม่หนาว เซินเหมือนขมวดคิ้วเธอไม่ได้ยินเลยมันจะสายเกินไปเมื่อลูกรู้สึกหนาวอีกครั้งเมื่อลูกเป็นหวัด จางเจียลูกก็เหมือนกันจริงๆอย่าให้น้องใส่เสื้อผ้าแค่นี้ จางเจียขมวดคิ้วใบหน้าของเขามืดลงเล็กน้อย ฟางจ้านอธิบายอย่างรวดเร็วไม่ว่าพี่ชายจะบอกผมอย่างไรผมก็แต่งตัวแบบนี้ด้วยตัวเองครับแม่ เซินเหมือนจ้องมองที่ฟางจ้าน คุณพ่อของทั้งสองรีบเข้ามาพูดโอเคไม่หนาวแล้วลูกจะบอบบางขนาดนี้ได้ยังไงลมที่ทางเข้าหมู่บ้านก็แรงเข้าไปข้างในกันก่อนเถอะ เขาหยิบลูกกวาดหวานออกมาจากด้านหลังแล้วพูดว่าดูสินี่คืออะไร ดวงตาของฟางจ้านเปล่งประกายพ่อซื้อมันมาเหรอ ใช่คุณพ่อพูดด้วยรอยยิ้มครั้งสุดท้ายที่หมอตรวจดูว่าจำนวนเม็ดเลือดของลูกคงที่มาก ลูกสามารถให้รางวัลตัวเองได้จากการทานฮอกหวาน ฟางจ้านมีความสุขมากขอบคุณครับพ่อ เนื่องจากผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวไม่สามารถกินขนมหวานมากเกินไปฟางจ้านจึงถูกห้ามไม่ให้กินอาหารที่มีน้ำตาลตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก จริงๆแล้วเขาชอบขนมหวานมากแต่เขาทำได้เพียงควบคุมปากเท่านั้นบางครั้งยิ่งเขาได้รับน้อยเท่าไรก็ยิ่งต้องการมากขึ้นเท่านั้นหากลูกไม่ได้รับอนุญาต เขาจะไม่สามารถกินขนมแบบไม่ได้ตั้งใจได้นี่จะทำให้เขามีความสุขมากที่ได้กินฮอกหวานเมื่อเขากำลังจะกัดเขาก็หยุดกระทันหัน ตั้งแต่แรกเริ่มจางเจียยืนเคียงข้างเขาโดยไม่พูดอะไรสักคำ เห็นได้ชัดว่าเป็นการกลับมารวมตัวของครอบครัวสี่คนแต่ดูเหมือนว่ามีคนหนึ่งถูกละเลยโดยธรรมชาติ แม้ว่าจะไม่มีใครจงใจแต่กลับเป็นลูกชายคนโตที่ถูกทิ้งให้อยู่อย่างหนาวเหน็บจริงๆ การเคลื่อนไหวของฟางจ้านหยุดจากนั้นเขาก็วิ่งไปหาจางเจียแล้วยกมือขึ้นพี่ชายกินขนมหวาน ใบหน้าที่ตึงเครียดของจางเจียแตกร้าว ใครอยากกินของแบบนี้บ้าง คนเขาว่าเปรี้ยวอันแรกพี่ช่วยชิมหน่อยฟางจ้านเงยหน้าขึ้นเสียงเบาผมจำได้ว่าพี่ชอบกินเปรี้ยว จางเจียจ้องมองเขามันเปรี้ยวมากนายเลยป้อนฉันเหรอ ฟางจ้านถูกทำให้เข้าผิดเขาโน้มตัวเข้ามาใกล้และพูดด้วยน้ำเสียงที่คนสองคนได้ยินเท่านั้นว่า ผมแค่ขโมยขนมตอนอยู่ในบ้านนี่กินฮอกหวานไม่จบหรอกพี่ชายผมจะช่วยกินสองอันไม่อย่างนั้นแม่ก็จะบังคับให้ผมกินมัน ผมชอบหวานไม่ชอบเปรี้ยวถ้าพี่ไม่ช่วยผมผมจะบอกคุณปู่ว่าพี่ใช้หนังสือของคุณปู่ที่มุมโต๊ะนั่น จางเจียกัดฟันนายกล้าหรือ เมื่อคิดถึงชายชราและคำพูดของแม่เขาก็กัดลูกกวางหวานด้วยความอัปยศอดสูด้วยข้อยกเว้นนี้เขาถูกบังคับให้แบ่งฮอหวานกับฟางจ้าน เซินเหมินยิ้มและพูดว่าแม่จะนำอันหนึ่งไปให้จางเจียอยู่แล้วลูก จางเจียกล่าวผมไม่ชอบมันครับ จางเจียชอบกินซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานคุณพ่อของทั้งสองเดินมาข้างๆและขอให้ลูกชายถือของที่เบากว่ามาด้วยขณะที่หัวเราะเบาๆพ่อเริ่มทำอาหารมานานแล้วพ่อจะแสดงฝีมือของพ่อให้ลูกๆดูเร็วๆนี้พ่อของทั้งสองพูดด้วยความสุข ฟางจ้านพึมพำเบาๆผมก็อยากกินซี่โครงเหมือนกันครับ จางเจียจ้องที่เขานายเป็นหมูตัวน้อยเหรอ เฮ้พี่นั่นแหละเป็นหมูตัวใหญ่ ฟางจ้าน พระอาทิตย์ตกและแสงลงมาและโปรยลงบนสมาชิกในครอบครัวมีเสียงหัวเราะตลอดทาง เมื่อเขาเดินไปที่บ้านเล็กๆของชายชราพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ไกลก็โผล่ขึ้นมาจากหญ้าอีกครั้งและแมวก็ยืดตัวออกอย่างเกียจคร้าน หลังจากขี้เกียจแล้วเขาก็เดินกลับบ้านตามสมาชิกในครอบครัว นี่เป็นวันที่มีความสุขที่สุดที่ฟางจ้านใช้เวลาในวันชาติด้วยกันกับครอบครัว ในตอนเย็นเขาคลานบนเตียงเพื่อส่งข้อความถึงชิงเหอโดยกล่าวถึงเกาลัดว่า มันอร่อยมากอร่อยเกินจินตนาการและคุณไม่ควรพลาดอาหารอันโอชะนี้ แล้ว สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือชิงเหอพูดว่าขนมหวานเหรอ ฟางจ้านตอบว่าใช่ จากนั้นเขาก็ตอบสนองอย่างช้าๆและถามอย่างระมัดระวังคุณกินข้าวหรือยัง ชิงเหอตอบว่าไม่ นี่ควรเป็นอาหารอันโอชะบนโลกที่ฟางจ้านตั้งอยู่เขาคงไม่เคยชิมมาก่อน อันที่จริงเขาไม่เคยลิ้มรสอาหารพื้นบ้านของแลนสตาร์เลยเขาอยู่ในวังมาตั้งแต่เด็กและเขาได้มีคนดูแลและควบคุมอาหารให้เขา มีความรับผิดชอบและนางสนมและแม่ก็เข้มงวดกับเขา แต่เมื่อฟังชื่อของหวานเขาก็พอจะเดาได้อยู่บ้าง ชิงเหอพยายามถามว่ามันหวานไหม เขาพูดอย่างไม่เป็นทางการแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะทำให้ฟางจ้านตกใจ เมื่อเขารู้ว่าชิงเหอไม่ได้ไปโรงเรียนฟางจ้านก็เดาว่าพี่ใหญ่อาจจะไม่ไปโรงเรียนเพราะเขาป่วยแต่หลังจากนั้นไม่เพียงแต่เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้นแต่เขายังสามารถไปได้อีกด้วยยอไปจนถึงงานอีเวนต์ต่างๆเกมดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าเขาควรมีเวลาอ่านหนังสือ แต่บ้านของพี่ใหญ่ไม่เพียงแต่ป้องกันไม่ให้เด็กๆเรียนเท่านั้นแต่ยังเล่นกีฬาอันตรายอีกด้วย เมื่อนึกถึงสิ่งนี้จู่ๆเขาก็หัวใจเต้นแรงและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจกับพี่ใหญ่มากเขาคงลำบากมากครอบครัวนี้ควรจะเข้มงวดกับเขามากและเขาก็ไม่กล้าซื้อขนมด้วยซ้ำฟางจ้านถอนหายใจนี่มันมากเกินไป ในอีกด้านหนึ่งชิงเหอไม่รู้ว่าประสบการณ์ชีวิตของเขาถูกปีศาจร้ายอยู่ในใจของฟางจ้านคิดอย่างไร ฟาบาททรงโบกมือให้สาวใช้ที่รออยู่ไม่ไกลเมื่อเขากำลังจะพักผ่อนข้อความติ้งก็ดังขึ้นและมันไม่เหมือนกับเสียงที่แล้ว ชิงเหอคลิกที่มันด้วยความสับสนและเห็นซองจดหมายสีแดงสีเหลืองเล็กๆปรากฏบนหน้าแชทหลังจากอ่านคำศัพท์อย่างชัดเจนแล้วเขาก็คิดลึก ได้รับซองแดง จบตอนที่27